สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับช่องก้องกาฬสินธุ์สุภูสุขคนนะครับเนาะนะครับพบกันกับบ่ก้องนะครับมื้อนี้ครับช่องก้องกาฬสินธุ์นะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องนะครับ มากิน ครับ ตำหมกหุ่งนะครับ ทอดกระปูนะพี่น้องเป็นกระปูนานะครับกระปูนาบ้านเฮานะครับตัวใหญ่ๆนะครับเนาะ นะครับกับผักแป้นนะครับ กับปลาสมนะครับวันนี้ กินแบบ ง่ายๆครับยามมื้อเช้านะครับนะครับ ยามมื้อเช้าบ้านเฮานะครับเนาะนะครับ กินแบบง่ายๆนะครับ ผม นะครับ กับข้าวเหนียวครับ ขออย่าบ่เอาขึ้นเทิงนะครับเนาะนะครับ เป็นกระปูนะครับกระปูปูนานะครับทอดนะครับ ไผก็อยู่ใกล้กับบ่าวก้องก็มาได้ครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าระยะห่างพี่น้องหมดเนี่ยนะครับ หิวข้าว นะครับมา
ยังก็มาผ่าพาอยู่อีกใจมันคือตัวกะเตายเนื้อ อู้บักอันนี้ ว่าขันมันเสียแล้วมึงนี่เนาะกินมานี่ แล้วมานั่งนี่ กิน
บักหุ่งนี่ห้ามบ่ได้ซื้อนะครับเนาะไปเอาอยู่หน้าป่านะครับผักแป้นก็ เอามาจากหน้าป่านะครับป่าให้นะครับผักแป้น อันผักแป้นใบผักอันนั้นผักกระเทียมนะครับเนาะ ใบกระเทียม บักหุ่งก็เอามาแล้วก็มาตำกินเองนะครับเฮาบ่ต้องไปซื้อเขาเจ้าดอก มักรสชาติใดจัดเลยพี่น้องนะครับ มักหวานก็เฮ็ดหวานมักส้มก็เฮ็ดส้มมักเปรี้ยวหวานก็แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดนะครับ ตำเองกินเองนักเลงพอเพิ่นว่า <laughs> มาพี่น้องมา ก็ช่วงนี้บ่ก้องก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปพี่น้องพอดี <coughs> ยากงานอยู่ครับก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องแฟนคลับได้เบิ่งเนาะ มื้อนี้เป็นวันหยุดนะครับว่างก็จัดสถานที่เพื่อรับ การรับสมัครนะครับสมาชิกสภาแล้วก็นายกนะครับ ว่างก็จัดสถานที่อยู่มื้อนี้ก็หยุดนะครับก็เลย มีโอกาสมีเวลาก็เลย นี่แหละครับ ตำบักหุ่งสู่พี่น้องแฟนคลับได้ กินกันเนาะนะครับ ฝีมือบ่าวก้องเองครับผมนะ ตำเองกินเองเพิ่นว่า <laughs>
มันก็มาจืด ไปที่มาแพ้เดี๋ยวนี้พักก็ลำบากอยู่
มานะครับพี่น้องแฟนคลับผู้อยู่ไกลอยู่ไกลนะครับเนาะ ผ่านมากับมากินตำบักหุ่งน้ำบ่าวก้องเด้อมื้อนี้นะครับ ผู้อยู่ทางกรุงเทพกะ อยู่ๆอ่ะ <laughs> นะครับอยู่ทางกรุงเทพทางต่างจังหวัดกะผ่านมาผ่านไปเท่านี้ก็แวะเล่นน้ำบ่าวก้องนะครับกินข้าวน้ำกันได้นะครับผม กะส่วนมากกันนี้นะครับอาหารแบบบ้านๆเฮาเนี่ยแหละครับ ตำบักหุ่งนะครับอาหารหลักนะครับ อาหารหลักของคนอีสานคือขาดบ่ได้นะครับตำบักหุ่ง ใบกระเทียมกับตำบักหุ่งเนี่ยเข้ากันจังซี่เลยนะครับ แฟนคลับผู้ใดบ่เคยลองก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ กระปูนี่ก็เป็นกระปูนานะครับเนาะเอาเป็นขุดมาขายกันเลย เอามาทอดนะครับ ทอดพอดีจังหวะมื้อนี้มื้อหยุดพอดีนะครับ ก็เลยว่าจัดใส่กระตำหุ่งคือสิคักพี่น้อง มันก็คักอีหลีล่ะนะครับ ทอดทอดกรอบๆเลยพี่น้อง บ่ต้องมีหยังหลายนะครับ ครับ รับอีสานบ้านเฮาน่ะ ตำบักหุ่ง บางมื้อก็ข้าวโรยเกลือจั่งซี้นะครับ เป็นแบบอีสานบ้านเฮาแบบบ้านๆนะครับเนาะ ตำบักหุ่งส่ำนี้ก็อิ่มแล้วนะครับกินข้าวได้แล้วนะครับเนาะ มาพี่น้องมามามา แซ่บๆเหมือนกันครับ
เอาผ่าไปน้ำเอาผ่าไปน้ำ โอ้ ไปไก่บอกแม่ก้อยเด้อแม่ก้อยจะเหยียบไปเด้อ แล้วบอกมาเด้อบอกแม่ก้อยเหยียบคอเนี่ย โมโหแล้ว โมโห
นี่แหละครับ มักคำใหญ่ก็กินคำใหญ่เนาะ มักคำน้อยก็กินคำน้อยเพิ่นว่าคำใหญ่ๆจึงแซ่บพี่น้อง ก็ฝากความคิดถึงไปถึงพี่น้องแฟนคลับที่อยู่ทางไกลนะครับเนาะ นะครับ
บอกว่าจะไปไก่แม่ก้อยนะแม่ก้อยเหยียบคอได้โบว่าสั่นว่า
นะครับ อืม กินแบบง่ายๆนี่แหละนะครับตอนมาหาบ่าวก้อง
เดี๋ยวหัว
อยากปูอยากปลาก็มีอยู่หนองพุ่นล่ะหากบ่บ่ได้หาอยู่นะครับ แต่สิมาหาบ่าวก้องก็ ฝากบอกล่วงหน้าเด้อนะครับสิได้เตรียม บักหุ่ง <laughs> ไปตำสู่แฟนคลับกินเนาะนะครับ จึงได้ก็อย่าลืมกด ไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของบ่าวก้องนะครับเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องก้องกาฬสินธุ์นะครับ ให้ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องแฟนคลับได้เบิ่งนะครับเรื่อยๆนะครับผม ก็จะพยายามนะครับจะเฮ็ดคลิป ให้มันต่อเนื่องนะครับผม จึงได้ก็ ฝากพี่น้องแฟนคลับสู่ทุกคนนะครับว่าเป็นกำลังใจครับช่องก้องกาฬสินธุ์นะครับสำหรับมื้อนี้ เอาสวัสดีก่อนนะครับผมสวัสดีครับ